Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับจะหญิงจะชายจะใครก็ช่างนะครับ ก็อยู่กับนายเบสในรายการ The Best Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดกาชานะครับ ไอ ตัวใหม่มาพอดี ส่วนกาชานี่ผมจะขอเปิด เดือนละ2 ครั้งนะครับ ช่วงอีเวนต์คูณ2ผมจะมาเปิดเท่านั้นนะครับ ส่วนกบดงกบแดงผมไม่เปิดแล้วครับเพราะว่าเปิดที่ใดก็ได้แต่5 ดาว แล้วก็6 ดาวแค่นั้นนะครับ สมัยก่อนผมได้แต่5 ดาว7 ดาว 8 ดาวไม่เคยจะได้ เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่6 ดาว 7 ดาวตัว2 ตัวแค่นี้ครับ <coughs> ขออภัยครับโอเคนอกเรื่องกันมากมากพอละ ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเปิดแบบ คะแนนมิตรภาพก่อนแล้วกัน โอเคครับ มา แบบ40ก่อนนะครับ ไปเลย <coughs> ตัวที่1ครับ จะได้อะไรก็ เป็นกำลังใจด้วยกัน โอ้โหซุปเปอร์เลโอนาร์ด เย็ดเค แป๊บขอแป๊บขับรถแป๊บนึงครับ เอาแบบนี้ เปิดคะแนนมิตรภาพด้วยแล้วกัน ไป ตัวที่2ครับ <coughs> กัด โอ้โหไม่อยากได้ โอ้ยเย็ดเค อึ้งเลย มันคุ้มไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห น้ำตาจะไหลครับ เหลืออีก40โรบี้ เอาตกใจหมด คิดว่าสุดขนาด7 ดาวไอ้8 ดาว ไม่ต้องผูกพันทำเพลงครับกดแม่งเลย โอ้โห สุดยอดครับ <coughs> ก็ไม่ค่อยจะได้อะไรดี ผมว่าไม่ค่อยจะคุ้มนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเลย